สวัสดีท่านผู้ชมแฟนเพจนะคะ วันนี้ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ มีนัดจัดส่งรถด้วยกันสี่คันนะคะ คันที่สองนะคะ เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้าสี่สิบแรงม้านะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ คันนี้รถจดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ในราคานี้เลยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ราคานี้เลยนะคะ ตรวจเช็คให้รอบคันนะคะ คันนี้มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ บริการจัดส่งฟรีนะคะ ในราคานี้แถมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใบดันดินหน้าแล้วก็เป็นผานพวนห้าตรานาซานะคะ สี่สิบแรงม้านะคะ มาพร้อมกับยางสวยทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้ ลูกค้าซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะคะ เป็นโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะคะ แล้วก็เป็นผานขุดมันของ เค โอ เอฟ นะคะ แล้วก็จะมีเป็นผานยกร่องของปอเสรีโชคชัยนะคะ ที่อยู่บนรถขนส่งของเรานะคะ คูโบต้า สี่สิบ แรงม้านะคะ เหมาะสำหรับงานนางานสวนและงานไร่นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ หรือจะแวะมาชมที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่ากระโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองอะไหล่แท้จากคูโบต้านะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายหลายรายการนะคะ ขายทั้งสดและผ่อนนะคะ ยินดีรับลูกค้าจากสหกรณ์และธกสและโรงงานนะคะ อยากได้รถสวยไปใช้งานนะคะ อยากได้ให้รีบโทร อยากได้ให้รีบจอง ให้รีบเข้ามาลองได้เลยนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ